ไปทีมบ่าวอูทองครับ101ครับ พี่วุฒิ ตัวสุดท้ายแม่นบ่
แม่น
เที่ยวแรกนึกว่าลง3ตัวแม่นเนาะตัว
เอาออก
2 ตัวโอเค
สอง
ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ทุ่งบูรพาเหินฟ้านะครับ
แม่นครับ
พี่น้องครับ
มาแต่บ่ายสาม
เดี๋ยวยังขอเอาดู เราคนมาจะบ่าย3พี่น้องเรียน7 โมงเช้าอีกนึงจังครับ พร้อมแล้วปล่อยนะครับคณะกรรมการจะจับเวลา จะนับก่อน5 วิแล้วก็จะจับเวลาจริงอยู่2 นาที นะครับ พร้อมแล้วนะครับ จังหวะอันตรายครับจังหวะนี้ครับ จังหวะวาวร้อยครบนะครับ พร้อมแล้วส่งสัญญาณนะครับ ครับ 5 4 3 2 1
เวลาไป
จับเวลา2 นาที33 34 34 ครึ่ง
ไปลูกไป
อันนี้ไปงาน
35
ไป
อันนี้งาน
36
อันนี้ไป
ไปลูกไป
อีก
36 นิดนิด ตอนนี้อยู่36นะครับ ผ่านไปแล้ว30 วินาทีอยู่ที่36
อันนี้ไปนะ
37เอาแล้ว
อันนี้ไป
ไปลูกไป
38
อันนี้ไป
38นะครับทำเวลาสูงสุดอยู่ตอนนี้
นั่งแข่งดู
เอา
อันนี้ไป
ไป
39เอา
นี่ไหมเจ๊เขาได้เงินบ่
39
อัดไงเนี่ย
เอาเจ๊ไหนบ้านน้องก็สิได้
ตอนนี้39อยู่นะครับท่านผู้ชม
ไปดันลูกดัน
อันนี้
ผ่านไปแล้ว1 นาที ทุ่งบรพาเหินฟ้าทำเวลาได้39โอ้ ใส่หัวใส่หัวเลยครับพี่น้อง นะครับนี่ครับ ตอนนี้ทำเวลาอยู่39นะครับ เหลือเวลาอยู่40 วินาที
งาน
39
เลย
จะมาบอนะครับจะมาบอนะครับ สั่งการด้วย39เหลือเวลาอยู่30 วินาที 39ขึ้นมาอีกบ่อีกเนี่ยจักหน่อยอีกไป40 41
เอา 41เอา
เอา41ครับพี่น้องเอา มันมีจังหวะมันมีจังหวะ
ว่ามันผู้ใดมาแลนว่าเขาสบอก
นะครับ
ว่าอยู่
โอ้
เหลือเวลาอยู่ 5 วินาทีสุดท้าย
ยว่ามันผู้ใด โอ้โหว่ามากว่าวปะนี่
41
เอามากมาแต่ไหน
นี่แหละครับแม่พอโป
หมดเวลานะครับ
เราพ่อโปมาเลย
พอโปมันบอกโทษ
ทีมวาว
แม่นครับ
นั่นเป็นพอโป
ทุ่งบลาเหินฟ้านะครับนำด้วย พอหีบนะครับ
โทษนั่น
แล้วก็
พอโปคือว่า
ตั้งโต๊ะแล้วก็พี่อุ่มนะครับทำเวลาดีนะครับ 41นะครับขอบคุณที่มาทุ่งบัวลพาเหินฟ้านะครับที่นำเรามาร่วมสร้างสีสันนะครับเด้อ
ใจมากได้เติบอยู่จนแจก
ครับผมครับพี่นาอยู่ดีไม่แห้งกับส่วนอีกไงเด้อ
ครับขอบคุณครับ พี่นาฟ้าไหมเจอกันไหมนะครับพี่นานะครับ
101ทีมงานอูเหลือง
อูทองอูทองอูทอง
อูเหลืองอูเหลือง
1101นี่ อูทองหรืออูเหลืองครับ ปล่อยตอนนี้เลยนะครับเด้อ
ทีมงานพร้อมแล้วอูเหลืองครับอูเหลือง